เด็กอีกแล้ว
Speed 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 jig
ใหญ่กว่านี้ อ่า
อ๋อ
เอ
speed
อ
อ่า
อ่านต้องอย่างนั้น
มีเสียงสักที
ใช่ใช่ คือถ้าเราถ้าเราเจอมันกินตรงไหนเดี๋ยวมันก็กินอย่างนั้นนะทั้งวันนะ น้ำเดียวกันนะนะ เฮ้ยใหญ่เว้ย
พี่อึงพี่อึงเบ็ดหวานเปล่า
ใหญ่ไหม เดี๋ยวระวังระวังระวังฝาระวังฝาลอกหล่นน้ำนะ
ได้เล่นนานๆเงี้ย
เออ หวานเจี๊ยบ
ระวังระวังฝาลอกหล่นน้ำนะครับ
เช็คอินอะไร
เช็คอินนาร
สวยอยู่นะไม่ไหม
โอเคครับมาแล้วตัวแรกครับทีมงานสงขลา เช็คอินนาราแล้วครับ